พักให้น้อง เราไม่มีบ้านพักครูค่ะ เขาก็เลยมาสร้างบ้านพักตรงโรงอาหารทำห้องน้ำต่อไป
ขออนุญาตนะคะอัตราเงินเดือนของอัตราจ้างเท่าไหร่
ตอนนี้ใช่ไหมคะ7,000ค่ะ มาเดือนแรก5,500
7,000
ขยับมา6,000 6,500ก็7,000เท่ากันค่ะ
แล้วเงินส่วนนี้ได้มาจากไหนคะ
ผ้าป่าค่ะ
ผ้าป่าเลย
ปีนี้ได้ผ้าป่า300,000
ตอนแรก5,000ว่าน้อย7,000ขึ้นมานิดนึงแต่ตอนนี้อย่างพี่เลี้ยงอ่ะพี่เลี้ยงก็9,000แล้วนะเพราะพี่เลี้ยงอะ
เยอะมากโรงเรียนหนูก็ยัง5,000
แต่น้องก็สอบขึ้นบัญชี
อ๋อ
ของเขต2ไว้
เขตสองไว้
ตอนนี้รอเรียกบรรจุ
วิชาเอกอะไรนะคะ
สังคม
สังคมเนาะของครูเจี๊ยบ
วิทย์ค่ะ
วิทย์เราได้ไปสอบไหม
ไปสอบรอบแรกไม่ผ่าน 60%กรณีพิเศษ ผ่าน 60%แต่ไม่
เรียกไม่ถึง
วิทย์ก็จะยากนิดนึงเนาะ
อ๋อที่เห็นบอกว่ากรรมการสัมภาษณ์คำถามประมาณนี้เลยใช่ไหมคะกรณีพิเศษ
วิทย์ก็คนเยอะ
ไปเขต3อะค่ะ ไปเขต3ที่แรกเขาก็ถามว่า
เห็นชื่อโรงเรียน
เขาถามก่อนค่ะว่า เขาให้เราพูดแนะนำตัวเอง เสร็จแล้วก็แนวคิดทัศนคติของวิชาชีพเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะถาม อยู่โรงเรียนอะไรผอชื่ออะไรพอบอกชื่อผอเขาลูกเสืออยู่แล้วค่ะ
อ๋อเขารู้
เขาก็พูดกันกรรมการเขาพูดกันว่า ก็พี่โจ้ไงอย่างเงี้ยก็มาเรื่องที่เรื่องประท้วงเนี่ยค่ะที่ไม่ให้ยับยั้งไม่ให้ผอย้ายเขาก็ถามแบบนี้แหละค่ะ เป็นแนวคิดแบบนี้เลยเขาถามว่า
ไม่ได้ปรึกษาใคร
ข้อดีของผอที่เขาสร้างไว้ให้ชาวบ้านรัก คือไม่ให้ที่ชาวบ้านไม่อยากให้ย้ายอ่ะคืออะไร เราสามารถปฏิบัติตัวได้อย่างเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราฝืนตัวเองไหมแล้วก็เขาก็จะถามว่าไอ้กิจกรรมอ่านยามเย็นน่ะมันเป็นการรบกวนเวลาส่วนตัวเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็มีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ก็เลยตอบไปว่ามันไม่ได้เป็นการรบกวนเวลาครอบครัวเพราะว่าเวลาเลิกงานของราชการของเราอะ4:30แต่เราก็เลิก4:30ปกติ คือถ้าวันไหนอย่างไปบ้านเด็กเสร็จแล้วเนี่ย
ไปประมาณกี่โมงคะที่ไป
ก็ออกจากโรงเรียนก็ประมาณ4 โมงประมาณเนี้ยค่ะ3:30เราปล่อยเด็กทำกิจกรรมหน้าเสาธงเสร็จอะไรเสร็จกว่าเด็กจะออกไปจากโรงเรียนหมดเราก็นัดแนะเด็กไว้ว่าวันนี้ครูไปบ้านนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
มีการนัดล่วงหน้า
ใช่ค่ะก็จะเรียงตามเลขที่อยู่แล้วค่ะเด็กไม่ได้เยอะสุดห้องนี้7 คนเนี่ยอย่างปีนี้ของเจ๊มี3 คนเงี้ยมันก็วนกันไปอย่างเงี้ยค่ะก็จะวันนี้บ้านนี้วันนี้บ้านนี้อย่างเงี้ย
อ๋อ มีไหมคะที่ผู้ปกครองบอกวันนี้ไม่ว่างอะไรไม่มาหรือไม่ให้ความร่วมมือ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะที่เนี่ย
ไม่มีชอบเลยเหมือนมีคนมาสอนการบ้านให้ลูกอะไรด้วยอืม
ใช่ค่ะใช่ เราไปบ้านเขาอะอย่างบ้านไหนเขามีมะม่วง
<laughs> ได้ติดมือใช่ไหม
เขาก็
เราก็จะได้ของฝากติดมือมา
ใช่ค่ะ อย่างล่าสุดบ้านตรงเนี้ยค่ะเลยไปหน่อยนึงอะบ้านเขาจะชอบแบบมีหน่อไม้บ้านไออีฟอะ
อืม
เขาก็จะแกงเปิดถุงใหญ่มาฝากตอนพัก
เรา
ทำให้เรียบร้อย
เที่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนั้นก็ไม่ต้องทำกับข้าวเลย
เขาก็ปกติไม่ทำอยู่แล้วค่ะบ้านนู้นทำให้กิน
อ๋อ เออขอคำพี่ขออนุญาตถอบถามนอกเรื่องบ้านนี้เป็นใครยังไงคะ
เขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะแล้วก็เป็นแม่ครัวของโรงเรียน
อ๋อ อ๋อ
หมายความว่าโรงเรียนจ้างเหมาทำอาหารกลางวันกับอาหารเช้า
อืม
ก็ผอเขาก็เลย ให้เขาทำอาหารให้ครูด้วยแล้วผอก็ จ่าย
อืม
ใช่
เพราะเมื่อเช้าพี่เห็นผอเดินมาจากบ้านหลังนั้น
อ่าถ้าเขาอยู่ที่นี่เขาจะไปทานข้าวที่นู่นพวกเราก็เหมือนกันค่ะเช่นกันแต่ช่วงนี้คนท้องไม่ค่อยเดินไปก็เลยไปเอากับข้าวใส่ถุงมานั่งทานที่โรงเรียน
แล้วกับค่าอาหารกลางวันของคุณครูเราเสียค่าใช้จ่าย
ผอค่ะ
ผอเป็นคนจ่ายให้เรียบร้อยแล้ว
จัดการใช่เป็นคนจัดการให้ เขาเห็นว่าพวกเราเงินเดือนน้อย แกไม่อยาก แกเวลาเราซื้ออะไรมากินน่ะแกเห็นแกจะบ่นนะคะไม่ใช่ว่าชอบนะเห็นเราซื้ออะไรมากินน่ะแกจะบ่นมึงจะซื้อมากันทำไมอย่างเงี้ย คำพูดผู้ชายนะคะ
ใช่
มึงจะซื้อมาทำไม ทำไมจะต้องซื้อมากินเงินเดือนเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเจ็บมีลูก คนนึงก็เลยแกก็เลยไม่อยากให้ซื้อไม่อยากให้ใช้จ่ายอะไรพวกนี้เรื่องของกินพวกนี้ค่ะ
เห็นขับรถออกไปนี่เขา มันจะไปไหนกันอีกแล้วเนี่ย
ไปหาอะไรกินกันแน่เลยเนี่ย
โอ้ยเงินเดือนก็น้อย
ของกินก็มีไม่
ของกินก็มี
เออ
กิน
เงินเดือนก็น้อยยังจะไปกินอะไรออกไปอยู่นั่นแหละ
บ่น
เปลืองตังค์เออ
ก็มีบ่นแต่บ่นด้วยความห่วงใย
นั่นแหละค่ะเขาก็ไม่อยากให้เราแบบใช้ฟุ่มเฟือยอย่างเงี้ย แกจะแนวนี้แหละค่ะกับน้องๆอ่ะ
แล้วอย่างปัจจุบันเนี่ยที่ท่านต้องไปอยู่อีกโรงเรียนนึง
ค่ะ
มาอยู่ที่เรา2 วันอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าการทำงานอะไรเงี้ยมันมีการเปลี่ยนไปไหมคะ
เปลี่ยนไปไหมก็ไม่เปลี่ยนไปสักเท่าไหร่ค่ะเพราะเวลามาเนี่ยพวกเราจะวางแผนกันไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วว่าอย่างล่าสุดนะคะกีฬาสี
อืม
ผอมาเมื่อวันจันทร์ก็คุยกันว่าผอคะหนูวางแผนแบบนี้แบบนี้จะเป็นเจ้าของโครงการ หนูวางแผนแบบนี้มีกีฬาแบบนี้ก็เอาไปพูดตอนนั่งกินข้าวค่ะเรารีบกินเลยเรารีบไปถึงเลยเรารีบกินก่อนผอเลยกินวงเดียวกัน <laughs> แต่เราอิ่มก่อนผอ เราก็จะบอกว่าเนี่ยผอคะพวกหนูวางแผนกันไว้แบบนี้นะผอว่ายังไงคะอะไรเงี้ยจัดการเลยจัดการกันได้พวกแกจัดการกันได้อยู่แล้วจัดการเลยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผอไม่ได้มานะวันเปิดกีฬาอะไรอย่างเงี้ยก็มอบหมายครูหวีไปเลยเป็นรักษาการไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในส่วนของงบประมาณอะไรอย่างเงี้ย ก็ ใช้ไหมพอไหมมีไหมขาดเหลืออะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยติดต่อชาวบ้านประสานงานแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามแบบเนี้ยค่ะ ส่วนปัญหาอุปสรรคมันก็ พวกเรามันเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างเงี้ยพวกเราก็สามารถจัดการได้ถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆก็คือต้องโทร
โทร
แจ้งเขาอย่างปัญหาเล็กๆก็ให้ครูหวีเป็นคนตัดสินใจในการแก้ปัญหาไปใช่ค่ะ
คุณครูรักษาการท่านจะ ตัดสินใจให้
อย่างเรามีกีฬาสีครั้งเนี้ยล่าสุดเนี่ยค่ะ ชาวบ้านก็ มาเตรียมสนามช่วยเพราะว่ามีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วภารโรงก็ไม่มีแล้วใช่เกษียณ
อืม ถ้าลงไม่มีด้วย
เขาก็เข้ามาถามว่าจะใช้สนามแบบไหน ทีแรกว่าจะตัดทั้งหมดหญ้าค่ะแต่ชาวบ้านเขาบอกว่าตัดทั้งหมดอ่ะไม่ทัน เอาเฉพาะตรงสนามที่เราจะใช้ จะหันสนามแบบไหน จะเอาเต็นท์ไหมอย่างเงี้ย เราก็ทีแรกเราก็ไม่อยากได้เต็นท์เพราะว่าเกรงใจชาวบ้านจะต้องมายก
ต้องมายกมาตั้งเก็บ
ตั้งจะต้องมาเก็บเขาก็บอกว่าถ้าไม่เอาเต็นท์นะฝนตกอะเด็กจะอยู่ยังไงของจะอยู่ยังไงเอาเด็กเอากระติกมาตั้งน้ำกินอย่างเงี้ยจะอยู่กันยังไงเพราะช่วงเนี้ยพายุมันเข้า
ค่ะ
เขาก็เลย เดี๋ยวจะไปเอาเต็นท์มานะเขาก็ไปเอาเต็นท์มากันสองหลังมาช่วยกันกางอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของอาหารน่ะ ที่เนี่ยจะชอบเป็นแบบนี้หมายความว่าเวลาเด็กมีแข่งกีฬา พาเด็กไปแข่งกีฬาข้างนอกหรือไปทัศนศึกษาไปเข้าค่ายข้างนอกอ่ะชาวบ้านเขาจะเข้ามาช่วย แล้วก็จะช่วยเราดูเด็กด้วย
อืม
เข้ามาช่วยหมายความว่าทำอาหารมาเลี้ยงเด็กเอาเงินมาสนับสนุนมาช่วยซื้อเผื่อว่าครูจะไปซื้อเครื่องดื่มซื้ออะไรให้เด็กอย่างเงี้ยค่ะเขาจะบริจาคกันแบบนี้
ทำอาหารให้ ก็ดูแลเด็กด้วย
ใช่ค่ะใช่ เขาก็จะช่วยกันทำอาหารมา
อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นผลพวงที่ผอได้สร้างเอาไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จากเดิมเมื่อก่อนเนี้ย ที่เขาพูดกันว่าที่นี่ชาวบ้านไม่เคยเข้ามาร่วมเลยไม่เคยมีเข้ามาร่วมแบบนี้เลย แข่งตอนซ้อมกีฬาก็ชาวบ้านก็มาช่วย เพราะว่าอย่างไม่มีใครเป็นเปตองเล่นไม่เป็น ฟุตซอลเนี่ยพวกเราจะไปใส่กระโปรงวิ่งฟุตซอลมันก็
ใช่
ดูไม่ควร <laughs> มันดูไม่เหมาะสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็จะมีพวกผู้ชายค่ะเขาเข้ามาช่วยดู
อาที่ก็เล่นนะก็มาช่วย
ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้อย่างเงี้ยแล้วเขามีคนเล่นเปตองเก่งๆเยอะ
อืมก็เลย
คือเดิมรุ่นเจี๊ยบเนี่ย ที่เรียนประชาสงเคราะห์มาด้วยกันที่เป็นเพื่อนกันอายุไล่เลี่ยกันนะคะเขาเป็นตัวนักกีฬาของโรงเรียนกันทั้งนั้นเลย
อ๋อ
ของหมู่บ้านเนี้ยฉะนั้นเขาก็จะเข้ามาช่วยมาดู ทำสนามมาช่วยทาสีมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยทุกอย่าง ยันเมื่อวานนี้คือวันเก็บวันสุดท้ายเจ๊ก็ถามเขาว่ายังไม่ต้องเก็บก็ได้มั้งพี่เต็นท์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสนามอะเราขึงลู่วิ่งขึงอะไรไว้อย่างเงี้ยยังไม่ต้องทำก็ได้เหนื่อยกันแล้วอะไรเงี้ยพักเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาอะไรเงี้ย เขาก็พูดบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้โรงเรียนเรามีแขกเราเก็บให้เรียบร้อยไปเลย
เอี่ยม เอี่ยมกิฟจนไม่รู้ว่ามีงานเลยค่ะ
เออไม่รู้ว่ามี
เขาบอกว่าเก็บให้เรียบร้อยไปเลยอะไรเงี้ยพรุ่งนี้เรามีแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ช่วยกันเนี่ยอย่าง เก้าอี้ นี่คือพวกพี่ที่เขาแบบอยู่ช่วยพวกเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นชาวบ้านในชุมชนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะชาวบ้านในชุมชนนี่นะคะเขาเป็นผู้นำเป็นอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะเข้ามาช่วยพวกเราอยู่แล้ว แต่ว่าวัดมีงานเอยอะไรเงี้ยเราขัดไม่ได้เลยนะคะ
เราก็ต้องไป
เช่นไปจับผ้าเมนให้หน่อยอ๋อว่างค่ะ
เออ ได้ข่าวว่าครูเจี๊ยบมีฝีมือด้านการจัดผ้าด้วย
<laughs> ก็นิด
<laughs> นิดนึง
ไปจับผ้าเมนได้ไหมอย่างเงี้ยเราบางทีเราไม่ว่างเราก็อ๋อรอหน่อยนะคะมืดหน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขัดเขาไม่ได้ในบางอย่าง
อืม
งานบวชก็มี
ที่แบบ
เข้าใจเขาใจเราก็ช่วยกัน
เออ ใช่ เราก็เห็นว่าเวลาเราขอความร่วมมืออะไรอ่ะเขายังให้เราอย่างเงี้ยค่ะเขาขอมาเรื่องเล็กๆที่เราไม่ได้ต้องเสียเงินอะไรอ่ะก็แค่ลงมือทำแค่เนี้ยเราก็ช่วยเขาได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่ชาวบ้านที่นี่เขาน่ารักนะคะ เดี๋ยวก็จะมีงานกีฬากลุ่ม
อืม
เขาก็เริ่มถามกันแล้ว จะไปแข่งที่ไหน จะไปกันยังไง เอารถอะไรไปกันอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะชาวบ้านเนี่ยค่ะ เอารถกระบะ
เราก็ไม่มีรถของโรงเรียนใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ ก็จะมีกระบะครูหวีหนึ่งคัน กระบะผอส่วนนั้นก็รถเก๋งกันหมดเลยอะค่ะ
อืม
ก็ชาวบ้านก็จะรถกี่คัน กับข้าวโรงเรียนวันนี้ทำอะไร เขาก็จะทำอย่างอื่นที่ถามมาว่ากับข้าวโรงเรียนวันนี้เป็นอะไร เพื่อที่จะไม่ทำซ้ำกับโรงเรียน
เอามาเสริม
อย่างปีที่แล้วอะไปแข่งที่โรงเรียนปึกกระเทียมอะค่ะ กับข้าวเหลือกลับมาเต็มเลย
อืม
เขาก็เอาไปกันคนละหม้อแล้วหม้อเบอร์40อะ
โอ้โหหม้อใหญ่
แล้วเด็กเรามีแค่ 40 คนอย่างเงี้ยค่ะ
คือต่างคนต่างมาเออ
แล้วเขาก็ไปยืนว่าเด็กซื้อกินกันทำไมไอ้พวกเนี้ยแล้วเด็ก
เออ อันนี้คือผอใช่ไหมคะ
ก็คือแบบว่าอยากใช้ตังค์อะเนาะไปแล้วอะ
เออเออ เออ ขอสั้นๆค่ะประทับใจอะไรในตัวผอ
ประทับใจในความเป็นกันเองในความปกครองของความเป็นพี่เป็นน้อง แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของน้องๆน้องๆสามารถแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่เลยค่ะ อันนี้ไม่ได้ผออันนี้หนูไม่เอาอย่างเงี้ย
อืม
เต็มที่แกจะไม่มาถือสากับคำพูดอย่างอันไหนที่มัน พูดกันแล้วมันทัศนคติไม่ตรงกันอย่างเงี้ยค่ะ จบตรงนั้นก็คือตรงนั้น
อืม
ก็ด้วยนิสัยผู้ชายเหมือนเขาไม่เหมือนผู้หญิงเนาะคือคุยกันปุ๊บเนี่ยสมมติคุยกันแล้วทัศนคติไม่ตรงกันในที่ประชุมอย่างเงี้ยผอบอกว่าแบบนี้ไม่ได้นะเจี๊ยบเงี้ยแล้วเราบอกได้ผอมันต้องได้เงี้ยไม่ได้หรอกมึงทำไม่ได้หรอกเงี้ยหนูทำได้เถียงกันอย่างเงี้ยค่ะก็คือจบในที่ประชุมก็คือออกมาก็คือปกติเหมือนเดิม ไม่จะไม่มีหยุมหยิม ว่า ทัศนคติไม่ตรงกันก็คือไม่ตรงกันไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่เป็นอย่างนั้น
ความคิดผอต้องถูกต้องอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
รับฟังตลอดเวลา
เราใช่เราสามารถคัดค้านได้แล้วท่านก็รับฟัง แล้วก็เชื่อในศักยภาพของแต่ละคนว่า จะทำแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราบอกว่าเราทำได้เรามั่นใจเราพูดไปแล้วเราทำได้แล้วเขาก็จะเชื่อในตัวเราว่าเราจะทำได้อย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะครูกุ๊กไก่อะคะประทับใจอะไรในตัวผอสักนิดนึง
ก็หนูก็ประทับใจในเรื่องของความเป็นกันเองเหมือนกันก็ยังตอบเหมือนพี่เจี๊ยบนี่แหละ
<laughs>
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาแบบ เหมือนคนในครอบครัวเนาะหนูก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละคนแบบเนี้ย <laughs> แล้ว
เหรอ <laughs> ไม่ได้เหมือนเจ้านายกับลูกน้อง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เขาก็ยังแฝงด้วยความแบบเป็นผอ อ่า ก็เหมือนกับ
แต่เขาจะห่ว
ใช่ใช่
งคนนี้มาก
อืม
ในบรรดาน้องๆที่อยู่ด้วยกันนะคะเพราะว่าน้องอายุน้อยที่สุดแล้วก็เป็นการทำงานครั้งแรกของเขา
เออ เออ
อย่างพวกเจี๊ยบหรือว่าน้องอัตราจ้างอีกคนนึงอย่างเงี้ย
ผ่านอะไรมา เยอะประสบการณ์เยอะ
ผ่าน ผ่านหลายโรงเรียนมาบ้างแล้วผ่านการทำงานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่กับน้องอ่ะเขาก็จะบอกว่าดูน้องนะอะไรเงี้ยแล้วน้องพักที่นี่ด้วยไงคะ
คือตอนแรกหนูเข้ากับใครไม่ได้นะมาก็อยู่คนเดียวอยู่ห้องตัวเองอะอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวไม่คุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเดินไปบอกไอ้กุ๊ก
พัก
ไปช่วยพี่เขาทำงานบ้างสิเราอะเขาก็จะแบบแนวเนี้ย
อันนี้เขาโลกส่วนตัวสูงตอนมาใหม่ๆอะค่ะ
เรา อ่าเรา เราจะได้เป็นงานอะเราไปอยู่โรงเรียนอื่นเราจะได้เป็นอะ เขาก็แบบคอยบ่นคอยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนที่ผอมาพูดกับเราแบบนั้นนะคะ เรารู้สึกยังไงตอนแรก
หนูไม่รู้สึกอะไรหนูไม่คิดอะไรอยู่แล้วค่ะอืม
เขาให้ไปก็เราก็ไปทำ
ใช่ค่ะก็ลองลองไป
แล้วตอนเนี้ยคะ แล้วจากความรู้สึกตอนเนี้ย ที่ผอมาพูดกับเราในวันนั้นอ่ะให้เราไปทำงานกับคนอื่นบ้างอะตอนนี้เราเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เราก็ รู้สึกเออโอเคนะที่เขามาคุยแบบเนี้ยดีกว่าแบบเออถ้าตอนเนี้ย
ปล่อยให้เราอยู่คนเดียว
ใช่ถ้าตอนเนี้ยเราไม่เชื่อเขาอะเราก็คงแบบเข้ากับใครไม่ได้เราก็คงอยู่แบบเออถ้ามึงตึงอยู่ห้องคนเดียวไปแล้วอะ
เพราะทุกคนเขาอยู่กันเป็นกลุ่มหมดเลยตอนที่น้องมาใหม่ๆค่ะแล้วมาพร้อมกันมาพร้อมกันไงคะแต่ว่าอยู่ตึกนี้กันหมดเลยส่วนน้องไปอยู่ตึกนู้นกับครูอนุบาล
อ๋อ
เพราะว่าปหนึ่งอะคะจะอยู่ตึกนู้นเพิ่งย้ายมาอยู่ตึกนี้เพราะว่าน้องเข้าห้องน้ำยากอะไรเงี้ยต้องเข้าห้องน้ำบ่อยอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องย้ายน้องมาก็เหมือนกัน <laughs> เดิมมาห้องผอเขาสอนเด็กอยู่ห้องนี้เขาสอนปสามอยู่ห้องนี้
อ๋อ
เราก็ยึดครองอำนาจ
แย่งห้องเขาไป
แย่ง
แย่ง
เลย
ห้องผอ
ห้องเขาขนของมาแล้วด้วยนะคะขนของน้องมาก่อนน้องบอกว่าพี่หนูเข้าห้องน้ำบ่อยอ่ะหนูต้องเดินมาเข้าโรงอาหารนะแล้วก็แบบมันมีป่าหญ้ามันลื่นอะไรอย่างเงี้ยหนูจะทำยังไงดีก็เลยบอกเดี๋ยวไปคุยกับพี่หวีก่อนเดี๋ยวก็ไปคุยกับพี่หวีว่าพี่ไอ้กุ๊กมันจะเข้าห้องน้ำยากวะอยู่ตรงนู้นอะย้ายมาห้องผอได้ไหมวะแกก็เลยบอกย้ายเลยย้ายเลยเราก็บ่ายมาก็เอาเด็กย้ายเออลืมบอกเจ้าของห้องเนาะ <laughs> เราลืมบอกเขาเลยว่าเออเราจะย้าย
เจ้าของห้องคือผอเออ
ใช่ค่ะก็เลยผอมาพอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเนาะผอมาก็เลยบอกผอคะกุ๊กไก่มันยึดอำนาจห้องผอไปแล้วนะคะผอไม่มีที่อยู่นะคะตอนนี้ผอไม่ต้องสอนนะคะผอไม่ต้องลงไปสอนกับพวกหนูแล้วนะคะ
ท่านก็เข้าใจใช่ไหมคะ
ค่ะท่านก็เข้าใจ
คุยเล่นได้ผอเป็นแบบเนาะผอไปถ้าอยากสอนอะไปตรงไหนก็ไป
เหมือน
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าผออยากสอนเด็กอ่ะถ้าผออยากจะสอนเด็กอยากเรียกเด็กไปสอนนู่นโรงอาหาร
ถ้าคุย เล่นได้
<laughs> มีกระดานไว้บอร์ดแล้วแกก็ไปพูดกับบ้านนู้นว่าดูสิเนี่ยมันไล่ผมแล้วผมไม่มาแค่เนี้ยมันเนรเทศผมแล้ว หม้อข้าวแกจะต้องถ้าแกมาแกจะต้องใส่บาตรตอนเช้าเนี่ยก็ต้องเสียบหม้อข้าวตรงนี้อ้าวพวกเราก็ยึดเอาหม้อข้าวแกไปไว้โรงอาหาร เพราะว่าต้องหุงคนท้องกินตอนเช้า ปลั๊กไฟก็ยึดไปหมดเลยเอาของแกไปหมดเลยพัดลมแกมาทีใครเอาปลั๊กไฟกูไปไหนวะใครเอาพัดลมกูไปไหนอีพวกเนี้ยกูไม่อยู่แค่เนี้ยยึดของกูไปหมดเลยอีกหน่อยก็จะเอาที่นอนกูไปทิ้ง
อืม
มันจะมายกไง
แอบ แอบเอาที่นอนออกมาตาก
อันเออเธอเรามาตามให้
วันนั้นเจองูเข้าไปงูเขียวเข้าไปแล้วแต่แบบมันเข้าไปใต้โต๊ะไงคะ ก็เลยเฮ้ยผอยังไม่มาหรอกมั้งเอาที่นอนออกมาตากรื้อของเขาออกมาตากพวกของมาตากแล้วเจ้าของมาขี่รถมาไม่บอก อีพวกเนี้ยมันจะเนรเทศไปไหนอีกเนี่ย ดูสิเนี่ยมันขนของกูออกมาทิ้งแล้วเนี่ย เอาออกมาตากให้ก็ว่ามันทิ้ง
ก็มีความสุขใช่ไหมคะกับการทำงานเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
ได้เจอบรรยากาศที่เป็นกันเองเนาะ
ยังไม่เจอในบทบาทที่แกแบบจริงจังหน้าขมึงตึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าช่วงไหน
ไม่ค่อยมีบทบาทนั้น
ท่านเครียดก็จะแบบเงียบๆหน่อยเราแย่ๆหน่อยแกก็จะยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เงียบ
เราพูดแซวๆพูดหยอกๆแกก็จะเอาคลายความเครียดออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย จะมีช่วงที่แบบอาจจะมีปัญหาของเขาเองนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะเครียดใช่ค่ะหน้าก็จะตึงๆหน่อยพวกเจี๊ยบก็พยายามจะแย่ให้แกยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
ๆมีงานเยอะ อ๋อที่ได้ข่าวว่าผอมาเช้านี่คือท่านนอนที่นี่
นอนที่นี่
นอนที่นี่เลย ก็ อยู่เวรกลางคืนด้วยผอก็
อยู่คนเดียวเหมาคนเดียวไปเลยค่ะ
อยู่คนเดียวหมอหมด <laughs> ทุกตำแหน่งใช่ไหมคะ
ใส่บาตรตอนเช้าจะยืนไปวันพุธเงี้ยถ้าเขามาเย็นวันอังคารเช้าเขายืนใส่บาตรใช่ไหมคะเขาจะว่ามันอีเนี่ยมันบาป
เออ
บุญมันก็ไม่ทำบาตรมันก็ไม่ใส่ อีเนี่ยมันคนบาปจะว่ามันจะไม่ค่อยใส่บาตรอยู่แล้วเป็นคนไม่ค่อยอยู่แล้วเป็นคนขี้เกียจเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ก็แซวแซวเล่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ เนี่ยมันคนบาป
เอาฟังเพลินฟังคุณครูเจี๊ยบเพลิน
อย่างครั้งล่าสุดอะที่เจี๊ยบเลิกกับแฟนอะแกก็จะแบบ